สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Legend สองร้อย นะครับผมตัวล้อแม็กนะครับ ทำสีเขียวสวยๆนะครับ จัดทรงหล่อๆเลยทรงคาเฟ่นะครับ โดยรวมสวยเลยตัดท้ายมานะครับ ยางเดิมๆติดรถนะครับผม ยางเหลือๆเลยนะครับ ท่อเดิมๆนะครับ ชุดสีสวยนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ เขียวทหารนะครับอันนี้ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ โดยรวมถือว่าสวยเลย ใส่ไฟหน้าแต่งนะครับ พร้อมแฮนด์จับโช้คแต่ง เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานเลย สะอาดกริบ เดี๋ยวดูไมล์คันนี้นะครับ ไมล์ไมล์อยู่หนึ่งหมื่นหกพันโลนะครับ เครื่องดีมากนะครับ พร้อมใช้งานเลย โดยรวมรถทรงสวยนะครับคันนี้ สะอาดมาก คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ